สวัสดีนะครับ พบศิษยาภิบาลในวันนี้วันพฤหัสที่ ยี่สิบแปด กันยายนนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรพระวจนะทุกคำที่เราได้อ่านวันนี้จากพระธรรมสดุดีบทที่ ห้าสิบแปด ผมตั้งหัวข้อวันนี้ว่าคนอธรรมและคนชอบธรรม นะครับ จริงๆมีพูดถึงตัวของดาวิดเองด้วย แต่ผมละไว้นะครับ แบ่งเป็นสามข้อคิดด้วยกัน ข้อคิดประการที่หนึ่งนะครับ คนเขียนคือดาวิด เราไม่รู้ว่าเบื้องหนังเขาเอง เขียนพระธรรมเล่มนี้อย่างไร อาจจะเป็นไปได้ที่เขากำลังหนีภัยสงครามหรือศัตรูของเขา เพราะฉะนั้นเขาเปรียบเทียบคนอธรรม นะเป็นศัตรูอยู่ในข้อที่หนึ่งถึงข้อที่ห้าที่บรรยาย ว่าคนอธรรมนั้นเป็นคนอย่างไรบ้าง หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ มีใจคิดแผนชั่ว นะครับ ในเริ่มจากในใจนะครับ สอง หนึ่งจุดสอง มือทำทารุณ การกระทำนะครับ เต็มไปด้วยการทารุณ นะ หนึ่งจุดสาม หลงเจิ่นไป นะ ตั้งแต่ออกจากครรภ์ หนึ่งจุดสี่ พูดมุสา หนึ่งจุดห้า มีพิษ หนึ่งจุดหก หูหนวกนะครับ ก็คงจะเป็นหูหนวก ทางด้านฝ่ายวิญญาณที่ฟัง และไม่เข้าใจความจริง หรือเรื่องของจิตวิญญาณ ข้อคิดที่เราได้เรียนรู้ในที่นี้ เรามาดูนะครับ ในข้อที่หนึ่งบอกว่าท่านทั้งหลายผู้ทรงอำนาจ คนอธรรมบางคนซึ่งเป็นผู้ที่มีอำนาจ มียศ มีตำแหน่ง แต่ว่าเขาใช้นดตำแหน่งนะครับ ในทางที่ ไม่ได้พูดอย่างชอบธรรม คำว่าพูดอย่างชอบธรรมหมายถึงไม่ได้พูด ว่าสิ่งใดถูก ก็พูดว่าถูก นะ สิ่งใดผิด ก็ว่าผิด หรือพูดตรงๆอย่างยุติธรรม เวลาเขาว่าความ ผู้ที่มีอำนาจ ในกระบวนการตัดสินนะครับ นะ เขาไม่ได้ทำการพูดอย่างตรง หรืออย่างสัตย์ซื่อ แล้วท่านพิพากษาประชาชนอย่าง เที่ยงธรรมหรือเปล่า ก็คือคำตอบว่าไม่ ก็คือไม่ได้ให้ความตัดสินอย่างยุติธรรม นะครับ อาจจะมีการเข้าข้างหรือคิดติดสินบน รับสินบนนะครับ หรือเข้าข้างคนที่สนิทคนที่รักมากกว่า ทั้งหมดเหล่านี้เราเห็นภาพที่เกิดขึ้นที่ดาวิดพูด และมันเป็นจริงในยุคปัจจุบันนี้ เราจะเห็นว่า ทั้งการ ผู้ที่มีอำนาจนะครับ ไม่ว่าโดยเฉพาะในทางด้านการศาล ในสังคมปัจจุบันนี้เราจะหาความยุติธรรม นั้นยากมาก ความยุติธรรมหรือว่าคนชอบธรรมคนดีจะถูกซื้อด้วยเงินหมด นะครับ แล้วทำให้การตัดสิน นะต้องบิดเบือน นะผิดเพี้ยนไป ทำให้คนชอบธรรมหรือคนที่ถูกนะครับ ทำไมครับไม่ได้รับความยุติธรรม นะครับ อันนั้นเป็นภาพที่เห็น ข้อคิดประการที่สองดาวิดอธิษฐานขอทรงลงโทษคนอธรรมอยู่ในข้อที่หกกับข้อที่เก้า ใน หนึ่งจุดสองจุดหนึ่ง ขอทรงหักฟันเขาขอทรงถอนเขี้ยว ขอให้เขาหายไปเหมือน นะครับเหมือนอะไรครับ หายไป เหมือนน้ำ นะขอให้เขาละลาย มาไปเป็นเมือกนะเมื่อเคลื่อนตัวไปเหมือนทาก นะเหมือนแล้วก็ให้เขาเองแท้งไม่เห็นดวงตะวัน สิ่งหนึ่งที่เราได้เรียนรู้ในที่นี้นั้นดาวิดได้บรรยาย อธิษฐานต่อพระเจ้าเมื่อเห็นความไม่ยุติธรรม เมื่อเห็นคนอธรรมทำความผิดนะครับ แล้วก็กดขี่ข่มเหงโดยเฉพาะคนชอบธรรมดาวิดก็อธิษฐานต่อพระเจ้า ในสังคมที่เราเห็นในประเทศของเราที่เราอาศัยอยู่ เมื่อเราเห็นความอยุติธรรมเกิดขึ้นในสังคม นะครับหรือกับตัวเราหรือกับเพื่อนของเรา สิ่งที่เราควรทำคือเราอธิษฐานขอ นะพระเจ้าให้ความยุติธรรมพระเจ้าเท่านั้น ที่เป็นผู้ที่จะให้ความยุติธรรมกับพวกเราได้ที่แท้จริงนะครับ เราสังเกตในที่นี้นะคนที่เป็นคนอธรรมนะครับเขาจะหายไปเหมือนน้ำเขาจะละลายไปเหมือนทาก เขาจะแท้งนะไม่เห็นดวงตะวัน พูดถึงเรื่องของความทำไมครับไม่มั่นคง นะครับ คนเหล่านี้ที่มีอำนาจ คนเหล่านี้ที่กระทำความชั่วนะ เขาไม่ได้ยืนหยัดมั่นคง นะครับในสังคม นะแน่นอน เราจะเห็น และทั้งหมดเหล่านี้ก็จะพูดอยู่ใน ในข้อต่อไป ในข้อที่สามคือคนชอบธรรมอยู่ในข้อที่สิบถึงข้อที่สิบเอ็ด นะคนชอบธรรมจะยินดี เมื่อเขาเห็นการแก้แค้นและเขาจะเอาโลหิตของคนอธรรมล้างเท้าของเขาให้เห็นไหมฮะ ประการที่สองคนชอบธรรมเนี่ย จะมีบำเหน็จแน่ และประการที่สามคนชอบธรรมเนี่ยจะได้รับความยุติธรรมแน่ แน่ทีเดียวมีพระเจ้าผู้ทรงพิพากษาในโลก เห็นว่าดาวิดกำลังพูดสรุป ได้ดีมากเมื่อเราเห็นคนอธรรมนะครับ ทำชั่วทำบาป มีตำแหน่งมีสูงตำแหน่งสูงมีคนนับถือนะแล้วก็ ประสบความสำเร็จความก้าวหน้าดูเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับเขา เราไม่ต้องร้อนใจ นะพระเจ้านะครับวันหนึ่ง พระองค์จะทรงทำไมครับให้ความยุติธรรม และพระองค์จะแก้แค้นแทนเราหรือตอบสนองแทนเรา นะครับ ในข้อนี้บอกกับพวกเราคนชอบธรรม จะยินดี เราจะมีความชื่นชมยินดีเพื่อเห็นพระเจ้าให้ความยุติธรรมแก่เรา คนชอบธรรมจะมีบำเหน็จแน่ นะพระเจ้าจะให้บำเหน็จแก่เรา นะเราไม่รู้บำเหน็จที่อาจจะอยู่ในโลกนี้หรืออาจจะอยู่บนสวรรค์ นะครับแน่นอนแล้ว แน่ทีเดียวมีพระเจ้าผู้ทรงพิพากษา ถ้ามีผู้ทรงพิพากษาผู้พิพากษาที่ยุติธรรม ที่ตัดสินอย่างตรงไปตรงมา ที่พูดอย่างชอบธรรม ที่ตัดสินอย่างเที่ยงธรรมแล้วนะครับเราไม่ต้องกลัวเลย พระเจ้าจะให้ความยุติธรรมกับทุกทุกคน โดยเฉพาะกับคนชอบธรรมหรือแม้กระทั่งตัวเรา เมื่อเราไม่ได้รับความยุติธรรมจาก ทำไมครับจากสังคมหรือเราถูกใครคนใดคนหนึ่งเอาเปรียบเรา เราต้องมอบคนนั้นให้กับพระเจ้า และเชื่อเถอะนะครับ พระเจ้าจะ คืนและพระเจ้าจะ ทำไมครับ ตอบแทนคนเหล่านั้นอย่างสาสมขอพระเจ้าอวยพรและหนุนใจพวกเราทุกคนที่จะยืนหยัด อย่าไปอิจฉาหรือร้อนใจ คนอธรรมนะครับ